สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้เวลา 9 นาฬิกาตรง ยังไม่ถึงบ้าน พอดีมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เมื่อคืนนี้ออกจากบ้านป่าเกรียงไกรประมาณ 4 ทุ่มหน่อยๆนะครับ ก็เลาะมาเรื่อยเส้นชุมแพนะครับ มาทะลุชุมแพ มาจากหนองบัวนะครับ วิ่งเส้นหนองบัวเข้าอะไรนะ ศรีบุญเรือง ภูเขียว แล้วก็มาทะลุชุมแพ ก็ได้มีเหตุการณ์หลายๆอย่างตามที่ได้ติดตามเนาะ แต่หลังจากชุมแพมาแล้วเงียบกิ๊บ ภูเขียวก็ไม่มี ที่สำคัญคือวังใหญ่สภ.ภักดีชุมพลก็ไม่มี น่าแปลกไหม ไม่มีครับ กะว่าจะได้ลงเยี่ยมชมสภ.วังใหญ่สักหน่อย แต่ก็ไม่มี ก็เลยยิงยาว แต่กรณีที่ยิงยาวเนี่ย มันไม่ชิน GPS น้องสิริพาผมมุดป่ามุดดงไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เป็นถนนที่น่ากลัวมาก เพราะว่ามันเป็นทางลัดนะครับ ผมดูจากแผนที่แล้วเส้นนี้มันใกล้ สิริน่าจะพาไปทางลัด ก็เลยตามสิริไปที่ไหนได้ โอ้โห มุดป่ามุดดงอะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายก็เอาตัวรอดมาได้ แล้วไปมุดป่าตอนตี 1ตี 2เนี่ย มันไม่ธรรมดานะ <laughs> บอกเลยว่านั่งคนเดียวดิรู้สึกหวั่นๆเหมือนกันนะ แล้วก็มีบางช่วงหลับใน ยอมรับเลยว่าหลับในนะครับ หลับในตอนประมาณตี 3กว่าๆเกือบตี 4ประมาณตี 3 ครึ่ง หลับในอยู่แถวไหนไม่รู้ แล้วไปหลับในตรงกลางป่าเลยนะ เกือบลงข้างทางไปแล้ว ดีสะดุ้งตื่นขึ้นมาทัน หักรถขึ้นมาทัน ไม่งั้นนะเรียบร้อยเลย แสดงว่ายังพระยังคุ้มครองอยู่นะ คนดีพระยังคุ้มครอง ผียังคุ้มครองอยู่ ถ้าไม่งั้นเราเรียบร้อยไปแล้ว จบข่าว ตอนนี้ก็มาจอดนอนอยู่ที่หนองบัว นครสวรรค์ จะถึงบ้านแล้ว แต่ไม่ถึง ฝืนไปต่อไม่ไหว เมื่อคืนนี้มาถึงหนองบัวนี่ประมาณสักตี 5 10 นาที มาถึงหนองบัวเนี่ย ฝืนไปต่อไม่ไหวก็เลยขอนอนหน่อย นอนยาวจนมาถึง 9 โมง เพิ่งตื่นเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยจะเดินทางต่อ แวะมาทักทายพูดคุย เดี๋ยวสมาชิกหลายคนจะติดตามว่าเป็นยังไงบ้างถึงไหนแล้วนะ ตอนนี้จะถึงบ้านแล้วครับ อีกประมาณไม่กี่กิโลก็ถึงบ้านแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ขอบคุณที่คอยส่ง เมื่อคืนนี้มีสมาชิกหลายท่านถามมานะ เดี๋ยวภารกิจต่อไปหรือว่าไปเจออะไรดี เดี๋ยวจะนำเสนอแจ้งให้ทราบ สวัสดีครับ